เอาล้ำล้ำ สวยมากเลยยายฝ้ายถ่ายรูปยังไง ถ่ายก็รูป
เอาลูกค่ะลุก
เอาลุกลุกป้าแจ๋วลุก
มาใส่ใกล้ๆลูก ที่ไม่ก่อน เออ ให้ได้ให้ได้ ให้ได้ให้ได้
ข้างหลัง
บอสบอสทันให้เป่าติให้เต้นก่อนให้เต้นก่อน ให้เต้นให้ย่อยก่อนแล้วค่อยเจ็บเป่า
ซูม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 หกสิบ
Happy birthday Happy Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you โอ้ดีแล้วลองไง อ่า
ขอบคุณครับสาธุสาธุสาธุ
อ่าซูมใกล้ๆในลูกมีความสุขมากๆนะคะ
แข็งแรงค่ะ
สุขภาพแข็งแรง
เกิดค่ะ ท่านผอสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
ขอบคุณมากครับ เจริญก้าวหน้าทุกคนเด้อหมดหมดหนี้หมดสินร่ำรวยร่ำรวยครับสา
ให้ร่ำให้รวยขอให้ถึงหวย
โอ้สาธุสาธุ
ให้รวยๆเหมือนพอนะคะ เป่าเลยค่ะ
ให้แข็งและแรงเหมือนเดิมนะครับ
ขอบคุณงานครับขอบคุณครับ
พี่นวลขออันขอมีดเขาหน่อยค่ะ
ว้ายเสื้อไฟอีกแล้ววะ
ขอมีดหน่อยลูก